สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูหน่อยนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีนะคะ ศาสนาทุกศาสนาเนี่ยมีหลักคำสอนที่เป็นแนวทางเดียวกันนะคะ คือต้องการให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีนะคะทำแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ยจะทำให้ชีวิตเนี่ยมีแต่ความสุขนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพของการปฏิบัติตนนะคะในศาสนาต่างๆนะคะ หรือเป็นพิธีกรรมในศาสนาต่างๆนั่นเอง ภาพแรกนะคะ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะ ภาพแรกก็คือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชนที่ดีก็คือการทำบุญตักบาตรนะคะ รักษาศีลนะคะ อยู่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธนั่นเองนะคะ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา อีกภาพหนึ่งภาพนี้นะคะเป็นศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ เด็กๆลองเดาสิคะว่าภาพนี้คือพิธีกรรมอะไร อันนี้เป็นพิธีล้างบาปนะคะ ในศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นศาสนาอิสลามนะคะ ภาพนี้นะคะ ซึ่งเป็นการประกอบพิธีกรรมของศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมอยู่หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นการละหมาดถือศีลอดนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะมีการประกอบพิธีกรรมของเขาต่างๆนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพิธีเกี่ยวกับ ความเชื่อนะคะ มาต่อกันนะคะ ศาสนาในประเทศไทยนะคะ ที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือเนี่ยนอกจากจะเป็นพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังมีศาสนาอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น ศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ แต่ละศาสนาเนี่ยเรียกชื่อศาสนิกชนแตกต่างกันออกไปนะคะ ศาสนิกชนของศาสนาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการประพฤติปฏิบัติตนนะคะ แล้วก็วิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามหลักของความเชื่อนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือค่ะ การปฏิบัติตนนะคะ เพื่อให้เป็นศาสนิกชนที่ดีนะคะ มีแนวทางการปฏิบัติดังนี้นะคะ เด็กๆ 1เลยนะคะ จะต้องศึกษาหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือนะคะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในหลักคำสอนอย่างถ่องแท้ค่ะ 2 จะต้องปฏิบัติตามหลักของคำสอนของศาสนาอย่างสม่ำเสมอนะคะ และ จะช่วยให้การดำรงชีวิตเนี่ยเป็นไปอย่างสงบสุขนะคะ และช่วยให้ส่งเสริมให้จิตใจของผู้ปฏิบัติเนี่ยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาที่ตนเองนับถือค่ะ 3นะคะ เผยแผ่และป้องกันคุ้มครองศาสนาที่ตนนับถือนะคะ โดยสามารถนำเอาหลักคำสอนในศาสนาที่ตนนับถือเนี่ย ไปเผยแผ่ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ และเมื่อเห็นคนอื่น ทำลายศาสนาของตนเองเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันศาสนาของเราได้นะคะ โดยการกล่าวตักเตือนบุคคลนั้น หรือว่าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้ทราบนั่นเองค่ะ 4นะคะ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางศาสนาค่ะ ที่ตนเองนับถือนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมนะคะ ให้ผู้ปฏิบัติมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบการนำเสนอแล้วนะคะสำหรับนักเรียนท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้อีกรอบนะคะ แล้วก็ทำในงานให้ถูกต้องนะคะสำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ